ฮัลโหลครับเจ้านาย โบนัสผมปีนี้เมื่อไหร่จะได้ครับ
รอก่อนสิวะ เพิ่งผ่านมาแค่วันเดียวเอง แกจะรีบเอาไปใช้อะไร หยุดก็ไม่ได้หยุด ยังจะใช้เงินอีกเหรอ
ผมก็ต้องกินต้องใช้นะครับเจ้านาย อีกอย่างผมจะส่งเงินกลับบ้านไปให้แม่ด้วยครับ
แค่นี้แหละ ไม่ต้องพูดมาก
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
แก
ช่างเขาเหอะ เราคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เออ ว่าแต่หวานไปไหนอะทำไมไปนานจัง
จอย ฉันตั้งใจเลือกให้เลยนะ Happy Birthday นะจอย
ขอบใจพวกแกสองคนมากเลยนะ
ไอ้ตาด เพื่อนยังไม่อธิษฐานเลยแกจะกินก่อนได้ไงอะ
อ้าวเหรอ ขอโทษ
โธ่
เป็นไงบ้างลูก ปีใหม่ได้หยุดไหม
ไม่ได้หยุดเลยครับแม่ บริษัทเขาหยุดหลังปีใหม่ครับ
งั้นฝ้าคงไม่ได้มาหาแม่สินะ
ขอโทษด้วยนะครับ หลังปีใหม่ ผมจะกลับบ้านไปหาแม่แน่นอนครับ
อืม วันนี้เป็นวันเกิดลูกไม่ใช่เหรอ แล้วลูกกินเลี้ยงที่ไหนล่ะ
มากินที่ร้านอาหารครับแม่ มากินฉลองกับเพื่อนๆ
ไหนแม่ขอดูเพื่อนของลูกหน่อยสิ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ วันนี้เรามาจัดฉลองวันเกิดให้ลูกชายแม่ที่ร้านฉันเองค่ะ แม่ดูสิคะ กับข้าวแล้วก็เค้กของพวกเราน่ากินไหมคะ
โอเคลูก แค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้ว
ค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ แค่นี้นะคะแม่ สวัสดีค่ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะอยู่ฉลองวันเกิดให้กับพี่เอง ของขวัญวันเกิดค่ะ
ผมขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะครับ แต่เงินนี่ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
พี่รับไว้เถอะค่ะ พี่เอาไว้เป็นค่ารถเดินทางกลับบ้านไปหาแม่ แล้วก็เอาไว้ฉลองปีใหม่กับแม่นะคะ Happy Birthday นะคะพี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.